อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox นั่นเองนะคะ จากในมีมสุดดังในตอนนี้เลยนั่นก็คือ map นะคะที่มีชื่อว่า Skibi Toilet Tower Defense นั่นเอง ส่วนวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะ
อ่าใช่แล้วค่ะก็คืออยากจะบอกไว้เลยว่าไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นมีม Skibidi Toilet คือค่อนข้างเป็นกระแสนิยมมากๆ แล้วก็ลามมาจนถึงเกม Roblox ซึ่งเราเนี่ยก็ได้รีวิวที่มาจากมีมนี้เนี่ยไปตั้งสาม map แล้วนะคะ รวม map นี้ด้วย ซึ่งเป็น map ที่เพิ่งสร้างเมื่อเมื่อได้ประมาณอ่าเมื่อวานนี้หรือว่าวันนี้เท่านั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาประเดิมวิธีการเล่นแล้วก็มาแจกโค้ดหนึ่งโค้ดแล้วก็มาดูในส่วนของระบบเกมนี้ ว่าจะมีระบบอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็ตัวละครในไอ้เจ้าตัว Skibidi Toilet แบบนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบที่ควรจะรู้ก่อนอย่างแรกเลยขอไปตั้งที่ setting ก่อนนะคะ setting ก็คือจะมีให้ปรับเสียงเนี่ยคือแบบเยอะมาก แล้วก็มีให้ปรับเป็นพวกแบบ in game dialog device icon แล้วก็จะมีนี่การปรับพวกปุ่มต่างๆ อย่างเช่นการอัปเกรดคือปุ่มตัว E เหมือนจะสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยมั้งคะ แล้วก็ตัว sell นะคือปุ่มตัว F ถ้า เจ็ด mode คือตัว T แล้วก็ E mode คือตัว G นะคะ แล้วก็การหมุนอาการวิ่ง sprint ก็คือจะเป็นการกด left shift แล้วก็เหมือนจะมีไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการปรับกราฟิกนะคะ ซึ่งจะมีแบบกราฟิกระเบิด low กราฟิกก็มีซึ่งขออนุญาตเปิดไปก่อน มันเปลี่ยนไหมอ่ะ มันเปลี่ยนนะคะ จากตอนแรกภาพเนี่ยมันสวยมากๆนะทุกคน รู้สึกว่าภาพเนี่ยจะมีรายละเอียดเยอะมากๆ แล้วก็อย่างต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ shop กันก่อน shop เนี่ยจะมีเป็นตัวละครที่เรียกตัวพวกนี้ว่า Tower นะคะ ซึ่งมีหลายตัวเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้ ซึ่งจะใช้ค่า point ในการซื้อ ตอนนี้เนี่ยคือเราสามารถซื้อได้แค่ไอ้เจ้าตัว Gunner เท่านั้นนะคะ เพราะว่าราคาศูนย์ point แล้วก็ Sniper ศูนย์ point เช่นกัน Battle อันนี้คือจะใช้ประมาณใช้ไม้แบบหนึ่งร้อยห้าสิบ point แถมเหมือนจะมีการปล่อยไอ้เจ้าตัวพวกกล้องพวกนี้ออกมาด้วยนะคะ ตัวที่แพงที่สุดเนี่ยเหมือนจะเป็น Sweeper Unit ค่ะทุกคน เจ็ดหมื่นห้าพัน point โอ้โห อุ๊ย อันนี้คือเป็น Test Point Point หรอ อันนี้ไม่ชัวร์แฮะว่าเอาจากไหนค่ะมีไอตัวหน้ามีด้วยต่างหาก แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูอันอื่นกันบ้าง Emote นะคะจะเป็น Emote ของเราก็คือจะต้องใช้ค่า gem เนี่ยในการซื้อนะคะสำหรับพวก emote ต่างๆ ต่อไปเป็น core นะคะ core พวกนี้จะใช้ gem นะคะในการสุ่ม ซึ่งจะให้อารมณ์คล้ายๆกับ skin หรอ ใช่ไหมคือมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับ skin นะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลาย core ให้เลือกคัดสรร แล้วก็ระดับที่จะได้นะโอกาสคือไปเยอะมากขึ้นอย่างเช่นอ่ะ Diamond Core นะคะ คือแพงที่สุดเนาะ ก็คือจะใช้ gem ห้าร้อยจะไม่ได้ในส่วนของตัว Uncommon กับ Rare เลย ถ้าเป็น skin จะมีโอกาสได้ตั้งแต่ Legend จนถึง Mythical เลยนะคะ ส่วนอันที่กากที่สุดเนี่ย เหมือนจะเป็นอันนี้ปะอันนี้ Test Point บางอันก็คือจะสามารถอย่างไรนะก็คือ Test Point นะคะ ใช้ gem Test Point จะได้ระดับ Mythic อย่างเดียวเลยแสดงว่าอันนี้น่าจะหายากสุด Wood Core ก็คือจะได้ rare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Uncommon เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย คือก็จะมีโอกาสตาม rate แล้วแต่กันไป ต่อไปเป็น currency นะคะ ก็คือสามารถซื้อได้เป็นพวกจำนวน point จำนวน gem หรือเหมือนจะส่ง gift ให้ด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะประมาณนี้ฮะ โอเคฮะ แล้วก็อย่างต่อไปมาดูที่ช่อง inventory กันบ้างดีกว่า ซึ่ง inventory เนี่ยจะมีตั้งแต่เก็บ tower ซึ่งเราก็จะสามารถกดคลิก equip หรือว่าใส่ skin ก็ได้ เราจะเอาเป็นตัว gunner ไปนะคะ แล้วก็ตัว sniper ที่เราได้มาในราคาศูนย์ point จะมีให้เลือกคัดสรรสองตัว Emote ในตอนนี้ไม่มี Calls ไม่มีนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่โค้ด ซึ่งโค้ดเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณท้ายคลิปหนึ่งโค้ดนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปประเดิมวิธีการเล่นเลยแล้วกันเนาะ เราจะเข้าไปเล่นจากตรงไหน โอ้โห ไอตัวไอตัวพวกนี้คือแบบตัวบะเอกเลยนะทุกคน บอกไปเลยว่าตัวอย่างใหญ่นะคะ coming soon บางอันก็คือยังเหมือนจะไม่ปลดล็อกแฮะ เราสามารถเข้าห้องจากตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เหมือนจะเป็นแค่ศูนย์วิจัยนะคะ Trio เข้าแบบสามคนนะคะ แบบนี้แสดงว่ามันอาจจะมีที่ให้เข้าคนเดียวด้วย เดี๋ยวเราหาเราหาก่อน เป็นแบบดูโอสองคนอะแล้วก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นคนเดียวปะไหนอะไม่มี ไม่มีฮะ แต่ตรงนี้คือ เออเป็นแบบ quad สี่คนนะคะ ไม่มีหนึ่งคนหรอ quad สี่คน นี่ไงห้องไหนเจอไปหมดเลยฮะ แล้วก็จะมี new skin skin ใหม่ด้วยนะทุกคน คือ skin แบบ โอ้โห ฟรุ้งฟริ้งมากๆ อันนี้แบบสี่คนสี่คน แบบ mega แปดคนนะคะ คือสามารถเล่นได้สูงสุด แปด คนกันเลยทีเดียว ไม่ธรรมดานะคะ แบบนี้ต้องมาจุดแบบจุดแบบปลายๆเลยจะเจอห้องแบบ mega แต่ว่าเราจะเล่นคนเดียวเนี่ยแหละ เราหาไม่เจอนะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนอะอย่าบอกนะว่าไม่มีแบบให้เล่นคนเดียวในโหมดนี้ มันอาจจะยากหรือเปล่า อ่ะดูโอละกัน น่าจะได้เนาะ เป็นแบบคนเดียวนะไปะเราลองเข้าไปในห้องดู ชึบ โอเค มา เราเหมือนจะเข้าได้นะคะ มันจะมีเวลาจับอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน้าตาของแบบนี้กันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปล่อยม็อบว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไรกันบ้างนั่นเอง เราจะเลือกแบบโหมด easy normal หรือ hard เราเล่นคนเดียวขอเป็นแบบโหมด easy ก่อน ยังไม่รู้ว่าแบบนี้มันจะยากเหมือนแบบที่แล้วหรือเปล่านะคะ เราจะเลือกเป็นแบบโหมด easy นะคะ แล้วก็จะมีเวลาจับเวลา choose game mode มีปรับ setting เราปิดเสียงเกมได้ไหม มันเหมือนจะมีเสียงเอฟเฟกต์อ่ะงั้นเราเปิดไปด้วยละกันเพื่อบรรยากาศนะคะ มา easy choice easy โดนเลือกไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องโหมดเหรอ จะมี infected lab นะคะ lab ติดเชื้อ โหมด steampunk snow forest วิ steampunk เรารู้สึกว่าโหมดนี้น่าจะเท่มากๆ เดี๋ยวขอลองเลือกดูก่อน ไม่รู้ว่า map มันจะเปลี่ยนไปตามที่โหมดเราเลือกด้วยหรือเปล่านะ มองไม่ค่อยเห็นภาพนะคะ มันไม่ภาพไม่ขึ้นอะยังไง เฮ้ย อ่า อู้ อู้ อันนี้มีกำลังมานะคะ ให้วาง tower เพื่อป้องกันซะ เอาดิ นี่ นี่ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่นไปนะคะ แล้วคือค่าเงินเราดูตรงนี้ได้อ่าตรงทางด้านมุมบนเนี่ยจะมีเป็นแบบระบบหลอดเลือดนะคะ สองร้อยห้าสิบ wave มีบอกตรงนี้ ส่วนค่าเงินเนี่ยมันอาจจะเล็กๆหน่อยนะคะ บางคนอาจจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็จะมีระบบ skip wave ซึ่งการวางมอนเนี่ยคือแบบแบบดูฮะ โอ้โห map เอาเรื่องสุดๆ map คือแบบสวยมากๆ กด left shift ไปการวิ่งนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเก็บเงิน ตอนนี้เนี่ยคือการวาง snipe จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย เรียบร้อยฮะ ไม่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันจริง การกดคลิกตรงนี้จะเป็นการอัปเกรดให้กับพวกอ่า tower ของเรา ซึ่งอันนี้ก็คือจะมีการอัปเกรดแล้วก็มีการบอกระยะ cooldown range damage เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการมีปรับได้ปรับเซลล์ได้เหมือนกัน โอเค ถือว่าได้อยู่ ห้าร้อย วางอีกมา วางไปอีกจ้า อัปเกรด หนึ่งร้อยนี่ครับผมมันเริ่ม damage แรงขึ้นแล้วอะมันหลุดไปสองตัวไม่เป็นไรนะเพราะว่าเลือดเราค่อนข้างเยอะสุดๆมีเงินสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราจะลองเก็บแล้วก็ลองวางไอ้เจ้าตัว sniper ดูอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ตัว sniper เนี่ยนางจะโหดไหม damage น่าจะ one shot ตายนะสำหรับ sniper โคตรรัว skip เลยชิวๆนี่อัปเกรดอืมอืมอืม รัวๆไปดีครับ บอกเลยว่าโคตรชิวๆอะต่อไปเป็นการวางห้าร้อยบ้างนะคะทุกคนในการวาง sniper คิดว่าน่าจะต้องวางมุมบนสูงนะเนี่ย เดี๋ยวเรารอไอ้นี่ก่อน ลองอัปเกรด สวยครับอืมเดี๋ยวเราลองอัปเกรดห้าร้อยซิคือ damage จะกลายเป็นสี่แทนนะคะแล้วก็ cooldown นานขึ้นแต่ range เนี่ยกว้างขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้จะยังไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะแต่ว่าขั้นต่อไปเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนแล้วในราคา หนึ่งพันห้าร้อย damage จากสี่เนี่ยกลายเป็นสิบเลยนะถือว่าเยอะมากๆซึ่งเราจะอัพไอตัวนี้ก่อนนี่ไอตัวนี้มันมันถือว่า damage มันแรงจริงนะคะตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวเก็บเงินอัพตัวนี้อยากรู้เหมือนกันว่านางเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ cooldown เหมือนแบบ เหมือนแบบ ศูนย์จุดแปด เลยอะคือยิงรัวด้วย นี่เป็นไงหูโคตรเท่อัปเกรดห้าร้อยเดี๋ยวเราเก็บวางไอ้ตัวนี้ก่อนนะคะ skip ไปเลยนี่อ่ะอัปเกรดได้แล้วนะสำหรับตัว gunner พันห้า ปืนเปลี่ยนไปเลยไหมวงเนี่ยกว้างขึ้น damage แรงขึ้นแน่ๆแต่ปืนเนี่ยเหมือนจะยังไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะแต่ตัวเนี้ยจะยิงรัวขึ้นเดี๋ยวมาลองดูความรัวของมัน ดู โอ้โหรัว บอกเลยว่ารัวจะจัด skip เลยดิ skip เลยดิรออะไรอ่ะโอ้โหขอลองวาง sniper ดูสิ sniper มันวาง โอ้มันวางตรงพื้นได้เลยเหรอ เฮ้ย sniper วางตรงพื้นได้เลยเพิ่งรู้ ลองดู sniper ตัวนี้ damage สี่นะคะอัปเกรดขั้นต่อไปเป็นสิบ damage จะเป็นสิบแทนวงกว้างมาก cooldown ค่อนข้างนานหน่อย เอ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้อ่ะ skip oh no นี่คือบอสนะคะมันมาแล้วทุกคนนี่คือโฉมหน้าของบอสคือเราอัพตันหมดแล้วแหละ อุ้ยแต่โอ้โห โอ้โหแล้วมีหลายตัว Silver Toilet อิวโถส้วมเลื่อยนะคะชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว oh my god ไม่คิดว่ามันจะหน้าตาแบบนี้นะเนี่ยแป๊บนึงอุ้ยประเด็นคือเลือดมันเยอะมากแต่แต่ถามว่าเราเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะคะทุกคนโอเคโอ้ดีนะที่มีการวางสไลด์แล้วก็ตัวพวกนี้ชิลเลยบอกเลยว่าชิลๆนะคะแต่ว่าเราก็ต้องอัปเกรดด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ไปอีก โอ้โอ โอ้โอไอตัวนี้สินะ G-Man Toilet มันไม่ใช่บอสนะคะตัวเมื่อกี้มันเป็นแค่ mini boss ส่วนไอบอสที่แท้จริงคือไอตัวนี่นะคะ อุ้ย stun ถามจริงโอ้โห stun อีกอ่ะ โอ้โหตายแล้วดู แล้วมันเอาปล่อยออกมาเรื่อยๆ ถามจริง อุ้ยอันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงอ่ะดูดิเลือดตั้งสองหมื่นหนึ่งแถมมีการปล่อยตัวพวกนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยอะทุกคนโอ้โหตายตายเลยตายเลยตายเลยสองหมื่นหนึ่งไม่ไหวจริงว่ะ โอ้โห ดู เราปรับเป็น first เลยตัวพวกนี้ ไม่ไหวจริงอะทุกคนไม่น่ารอดแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะได้ถึงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปวางข้างหลังด้วยดีกว่า มันจะได้ไม่โดน damage วาง snipe ไว้เลยรัวๆ มันน่าจะวนอีก ยังมีโอกาสนะ ยังมีโอกาส เพราะว่าเลือดเหลือประมาณแค่ห้าพันแล้วอะอุ้ย พอได้ไหม เหมือนจะได้อยู่นะ ถ้าอัปเกรดอีกเดี๋ยวเดี๋ยววาง snipe อีกฮ่าเน้นวาง sniper นี่แหละ damage ถือว่าเยอะมากๆ sniper โอเค อุ้ยได้อยู่ค่ะทุกคนสามพันสี่แล้ว อย่าอย่าอย่าหมุนนะ เออ สวยสวยยังหมุนอีกรอบนึงอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยิง สวยครับ stun อีกแล้ว เหลือพันเก้าเหลือพันเก้าเท่านั้น เหลือพันเก้าเท่านั้น ตัวไหนไอ้นี่เราขาย เราขอขายสองพันห้าสวยครับ อันนี้อัพแล้วนะสองพันห้าเฮ้ยยังได้อยู่ ชนะฮะทุกคน oh my god สวยครับ อัปเกรดทัน ชิลๆเลยเหลืออีตัวนี้ ยังไงก็ชนะฮะ โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดแล้วเรียบร้อยค่ะ wave ที่ สามสิบ คือ wave ตันเรียบร้อยฮะ เคลียร์ภารกิจเสร็จสิ้น ได้ค่าอัญมณีสีน้ำเงิน ยี่สิบห้า นะคะ ดาว ห้าร้อย กับ เอ็กซ์ พี อีก สามร้อย วิธีการเล่นประมาณนี้นะคะทุกคนแบบโหมด easy ย้ำว่าแค่นี้แค่โหมด easy นะคะ ยังมีโหมด normal แล้วก็ hard อีก ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะต้องวาร์ปกลับไปที่ล็อบบี้หลักนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวละคร หรือว่าไปซื้อตัวละครกันดีกว่าเนาะ เหมือนแบบนี้เนี่ยจะมีรองรับบนมือถือด้วยนะ เห็นปะอย่างคนนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ผู้เล่นที่เล่นบนมือถือด้วย ก็คือน่าจะรองรับหลายระบบอยู่เหมือนกันสำหรับทางแบบนะคะ Skibidi Toilet Tower Defense งั้นเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะคะ คือเราเนี่ยจะได้มาเป็นค่าอัญมณีมา gems มา แล้วก็มีค่า win ค่าดวงดาว หรือว่า เอ็กซ์ พี หกร้อย นะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันก่อนสำหรับโค้ดจะมีอยู่โค้ดเดียวก็คือโค้ดนะคะที่มีชื่อว่า thank you so much for playing T Y S M F O R P L A Y I N G thank you so much for playing กด enter ได้ gem มาประมาณ ยี่สิบห้า gem นะคะทุกคนอ่าซึ่งเราก็มีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วอะเรามีเงินอยู่เหมือนไอ้ไอ้โอ้โหอุ้ยเหมือนจะได้ค่า point มาด้วยนะ แต่เราไม่ชัวร์ว่าเราได้ค่า point มาเท่าไหร่ ตอนนี้ได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย point แล้ว ซึ่งเราสามารถซื้ออะไรได้ สามารถซื้ออะไรได้ใช่ไหม คือถ้าขาดอีก ห้าร้อยอ่ะ เหมือนเราจะสามารถซื้อไอ้ตัวนี้ได้ใช่ไหม not enough point โอเค เหมือนเราจะซื้อได้แค่อันเนี้ยค่ะทุกคน place on the road and block the enemy path คือการวางตรงนี้เนี่ยจะเป็นการป้องกันไม่ให้ให้ในส่วนของอ่าไอ้เจ้าตัวพวกม็อบเนี่ยโดนบล็อกนั่นเองนะคะ ตามเส้นทางคือน่าจะเป็นแบบว่าเอาไว้ยื้อนั่นแหละอ่ะประมาณนั้น ซึ่งถ้าเราสามารถซื้ออะไรได้ซื้อได้แค่ไอ้ตัวนี้ Soldier นี่ไงอ่ะซื้อได้จริงด้วยดวงดาวเนี่ยจะเป็นแทนสัญลักษณ์ของค่า point แล้วก็อีก สามร้อยห้าสิบหรอ ซื้อ Camera Unit ได้ฮะอุ๊ยอันนี้น่าสนซื้อมาดีครับ นี่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คอก็คือการสุ่ม skin ซึ่งจะใช้ gem ต่ำสุดคือประมาณ เจ็ดสิบห้า นะคะ ถามว่าตอนนี้เนี่ยเราสุ่มอะไรได้ไหม ยังสุ่มไม่ได้ ส่วนอันนี้เนี่ย test point เรายังไม่มีค่า อันนี้เรายังสุ่มไม่ได้เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับอารมณ์ระบบ skill ใครที่อยากจะมาสุ่มเนี่ยก็คือสามารถมาฟาร์มกันได้นะคะ ส่วน tower ที่เราจะมาเพิ่มเติมจะมี Camera Unit อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Soldier นะคะ เป็นทหาร ประมาณนี้ค่ะทุกคน เราจะรีวิววิธีการเล่นเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ถือว่า map ของเขาเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆนะคนเล่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถึงแบบหลักหมื่นแต่ว่าเป็น map ที่แนะนำเนี่ยให้ลองมาเล่นสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคนในของทางแบบ Skibidi Toilet Tower Defense นั่นเองฮะ วันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนค่ะที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะวันนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม